โยสวัสดีครับชาว Beach Buggy Racing ทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ Devił คังคกวันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่เลยครับ นี่เจ้ารถ Oldtimer นั่นเองคุณผู้ชม นี่ ความเจ๋งก็การควบคุมแล้วก็ เกราะป้องกันนะผู้ชมนะดีสุดนะครับ อย่างอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ก็ใช้ได้อยู่นะผู้ชม วันนี้ก็นะมาเล่นเจ้าเบนนี่แล้วก็ Oldtimer นะฮะ green นั่นเอง เอาสีไข่มุกดีแบบว่าสีเขียวไข่มุก คันไหนจะเหมาะวะ ให้เข้ากับตัว skin นั่นเอง เอาคันนี้เลยก็แล้วกัน ผมแต่งรถไม่ค่อยสวยนะผู้ชมนะ สีส้มแบบว่าสีส้มเหมาะเพราะว่ามันคล้ายๆนะฮะ สีส้มเหรอวะ สีม่วงดีแบบวะ สีม่วงเข้ากับตัวชุดนะผู้ชมนะชุดของเบนนี่ ส่วนใหญ่แล้วการแต่งรถก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาแบบนี้แหละนะ ให้สีรถเข้ากับ ตัวละครนั่นเอง ตัวสีของตัวละครไปด้วยนะฮะ เบนนี่นะครับ ส่งพิซซ่านั่นเอง กระสุนก็เป็นพิซซ่าป่ะ เริ่มกันเลย วันนี้พี่ก็จะมาเปิดกล่อง รูปปั้นรายวัน ก็เล่นเดิมๆแหละครับน้องๆนะ นี่ป่ะ จังหวะนี้ เริ่มมาก็อยู่อันดับ2นะผู้ชม รอบนี้ต้องยิงให้โดนสักตัว ขอใช้อันติมันคุ้มทีเถอะ ไม่มีใครไปนำมาเว้ยเฮ้ย ชนทำไมมันชนลำบากจังวะ มาจังหวะนี้แล้ว เลงยาก โอ้โห มิกะ เปิดอันติแล้วครับ ข้ามฝั่งได้อยู่ปะจังหวะนี้เร่งแล้ว โชโบมาแล้ว นี่ บูสเตอร์ก็มา ไฮด้าอย่าเพิ่งมาไฮด้า เห็นไหม โอ้ เป็นอย่างนี้2รอบแล้วเว้ยเฮ้ย เวลารู้สึก เอ้ย เวลารู้สึกเล่นออฟไลน์มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เวลาเจอไฮด้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะผู้ชม เหมือนอาการติดบั๊กแต่ก็ไม่ใช่นะ ทัวร์นาเมนต์ของใน ทัวร์นาเมนต์ของในค่ำคืนเมื่อวานผมก็ ทำคะแนนไม่ค่อยจะดีนะฮะ ผมก็อยู่อันดับ2นะผู้ชม แต่ก็ยังได้เพชร ก็ประมาณ100คริสตัลนะผู้ชม100คริสตัล100เพชรนั่นแหละ อันดับ2ก็อันดับ1ก็จะได้200ใช่ไหม วอลมาแล้ว มีกะไม่มา แต่ใส่ ulti skill กับดักนะผู้ชม ulti แกใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่ได้ยิงใครสักกับตัวเลยอะไม่ยิงใครโดนสักตัว ดูไอ้พวกนี้มีความพยายามสูงนะ AI พวกเนี้ย แต่เอาเหอะ ถ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดีอะ เดี๋ยวผมจะยิงเลยนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะยิงให้พวกมันให้ล่วงไปหมดเลย ปล่อยให้นำไปก่อนเลย เชี่ย เดี๋ยวหาทางแซงมันไว้ที่หลัง มันต้องเป็นทางเรียบๆทางแบบว่าเรียบๆนะผู้ชมอะแบบนี้มันอาจจะโดนคู่ต่อสู้บ้างไม่โดนบ้างมาจังหวะนี้มา น่าจะโดนนะน่าจะโดนนะน่าจะโดนน่าจะโดนโดนเปล่าวะ โดนอยู่อะผู้ชมแต่ไม่โดนไอ้ที่หนึ่งอะคันที่หนึ่งแม่งไม่โดนเลยอะ เฮีย โดนช็อตเลย เอ๊ะทำไมมันตึงจัดวะรอบนี้ตึงจัดเลย หนักกว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ย ถูกใจบิสบอทแต่ไม่ถูกใจอย่างเรานะฮะอย่างผมนี่แหละเจอแบบนี้ก็ไม่เอานะครับสายฟ้า เจอบ่อยๆนะบอกเลยอาการหัวร้อนมาได้ถูกเมื่อ วอไม่มาน่ะท่านผู้ชม ยังไงยังไงยังไงอันติ ตาตาก็เฉยๆว่ะ มา เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่แล้วป่ะ บางทีมันก็เกิดเว้ยนะฮะระบบการสุ่มอาวุธให้เรานี่แม่งบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดี อย่างว่านะ ถูกใจมึงเลยไหมล่ะผบ.โนวา เรียบร้อย เฮ้ย ที่สองครับน้องๆแต่ก็ได้ดาวหนึ่งสองดาว ถือว่าคุ้มอยู่นะเว้ยดีเหลือไม่ได้สักดาวนะผู้ชมดีเหลือมันไม่ได้ ถ้าไม่ได้นี่โคตรแม่งเสียเวลาเลยนะเนี่ย ตอนจะเกิดก็เกิดนะฮะบางทีอะ ทางที่ดีก็อย่าไปชนอะไรสิ่งกีดขวางพวกนี้ผมก็ชนไปแล้วถ้าชนนี่มันก็จะทำให้ <coughs> AI จงตีเรามากกว่าเดิมนะ ลงทะเลปะ โอ้โหบิดบอท <laughs> ตัวเดิมเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันมาตามหลอกหลอนกันอะ เชี่ยให้มันได้งี้สิ มาลุย มาต้องตีขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งให้ได้เอ้ย ไม่กลัวอยู่แล้วครับไอ้ มี booster อยู่ โอ้โห มาขึ้นมาได้อยู่มีหลุมดำนะเนี่ยถ้าไม่มีหลุมดำนี่บอกเลยซวย คนที่ไม่มีหลุมดำนี่บอกเลยนะลำบากครับผู้ชมนะ เรียบร้อย บอท AI เหรอ บอทผู้เล่นคนนี้ก็เลเวล20นะบางทีมันก็เจอไอ้แบบผู้เล่นแบบว่า ใช้โปรนะผู้ชมนะใช้โปร เงินโปรทองอะไรพวกเนี้ยมันเคยมีนะแบบว่าผู้เล่นใช้อะไรอะหลุมดำต่อเนื่องอะนะครับ โปรแบบว่าใช้ต่อเนื่องมาปิดฉากกับด่านนี้ล่ะ ลุย คราวนี้ต้องโดน ให้ได้เลยครับ ไปลุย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 ที่3แล้วตอนนี้ ท่านนำไปนะผมบอกเลยมัน เดี๋ยว โดนตัวหนึ่งโดนโอเคโดนอยู่ อู้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ นี่นะที่กดทันถ้ากดไม่ทันบอกเลยเจอกระสุนหัวกะโหลกนั่นแหละ อันตรายนะเนี่ย แต่สายฟ้าอันตรายกว่าเยอะจังหวะนี้มาได้โล่ โอ้ทัมเมอร์เร็วๆ มาวาร์ปมานะครับผู้ชมผบ.โนวา กำลังตามมา ข้างหลังนี่แม่งติดกันขนาดนี้น่าจะแบบว่าตะลุมบอลยิงกันมั่วๆซั่วๆเลยจังหวะนี้ไปละดีละที่ออกห่างจากมา จาก พวก AI เหล่านั้นนะผู้ชมดูดิ ไอ้แม่ง AI ระบบเกม ไอ้ตัวนี้บอทผู้เล่นว่ะผู้ชมอันนี้ก็เป็น AI ระบบเกมไอ้นี่ก็ น่าจะ บอทผู้เล่นนะเลเวล20 โอ้โห มีประมาณ 3 ตัว นอกนั้นระบบ AI ทั้งนั้นนะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ กับเบรนนี่นะ แล้วก็โอทัมเมอร์นะ เป็นรถฟาร์มไก่ส่งไก่อะไรพวกนี้ไปตลาดขายไก่นะผู้ชมนะ มีช้อนส้อม นะ มันอาจจะไม่ใช่ส้อม แต่ก็เรียกอย่างนั้นก็เถอะส่งมาขายแล้วไว้เจอกันใหม่ชาว BB2 ทุกชาตินะครับ